ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง krupayon channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ krupayon channel จะพาพี่น้องเที่ยวชมโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุอันล้ำค่า อย่างพิพิธภัณฑ์พระเมืองแก้ว ซึ่งหลายๆท่านคงเคยมากราบพระธาตุหริภุญชัยกันแล้วนะครับ และเที่ยวชมบริเวณรอบๆ แต่ตรงนี้ครับพิพิธภัณฑ์พระเมืองแก้วแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณระเบียงคดทางทิศใต้ของพระธาตุหริภุญชัย เชื่อว่าท่านคงพลาดชมแน่เลย ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้ krupayon channel จะพาท่านชมพิพิธภัณฑ์อันตื่นตาตื่นใจ เชิญเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับ ก่อนเข้าชมด้านในพิพิธภัณฑ์ตามธรรมเนียมปฏิบัติ ต้องลงชื่อเพื่อเป็นข้อมูลสถิติของผู้เข้าชมแก่ทางพระธาตุกันก่อนนะครับ พิพิธภัณฑ์พระเมืองแก้วแห่งนี้ชื่อเดิมคือลำพูนพิพิธภัณฑสถาน เป็นพิพิธภัณฑ์สถานส่วนภูมิภาคแห่งแรกของทางภาคเหนือ ก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2470 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ด้านในก็เก็บรวบรวมจำพวกวัตถุโบราณ ศิลปะโบราณมากมายครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปในยุคสมัยต่างๆ ให้พวกเราได้เลือกชมกันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีวัตถุมงคลหลายชนิดครับ ที่เก็บไว้ในตู้ให้พวกเราได้เลือกชมกัน ตู้นี้ก็จะเป็นที่เก็บต้นไม้เงินไม้ทองแหละครับ สำหรับตู้นี้ก็จะเก็บจำพวกพระพุทธรูป และก็ผอบบรรจุพระธาตุนะครับ ทั้งตู้ล้วนแต่ของมีคุณค่าทั้งนั้นครับ เป็นวัตถุมงคล หายาก ก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวชมกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงนี้ครับพี่น้องครับ ผมคงไม่บรรยายแล้วนะครับ คงต้องมาชมด้วยตนเองแล้วล่ะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นกลุ่มสัตภัณฑ์นะครับ สัตภัณฑ์ก็คือแท่นสำหรับตั้งหรือรองเครื่องสักการะบูชาครับ ทำด้วยไม้สักแกะสลักตามศิลปะแบบล้านนา ทำเป็นแผงสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ติดไม้กลึงเป็นเชิงเทียนจำนวนขี้3เชิงบ้าง5เชิง7เชิง หรือแม้กระทั่ง9เชิง ด้านข้างทั้งสอง เป็นรูปพญานาคเลื้อยลงมาคล้ายกรอบหน้าบัน วัตถุประสงค์เพื่อการจุดเทียนบูชาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นไป ใน ความรู้แจ้งเห็นจริงประดุจดังประทีปเทียนบูชา ที่จุดยังสัตภัณฑ์ครับพี่น้องครับ ตู้พระธรรมเป็นตู้ไทยโบราณที่มีลักษณะพิเศษ ตกแต่งด้วยลายรดน้ำลงรักปิดทองทั้งตู้ โดยทั่วไปใช้เป็นตู้เก็บพระธรรมคัมภีร์ โบราณและหนังสือที่เกี่ยวกับพระธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ตู้ธรรมใบนี้มีการจารหรือเขียนอักษรธรรมล้านนาเหนือกรอบบานประตูเปิดความว่าจุลศักราช 1268 ปีชวด กลองหลวงเป็นกลองหน้าเดียวที่มีขนาดใหญ่และมีความยาว กลองหลวงเดิมนั้นเป็นที่นิยมของชาวไทยยองบริเวณรอบๆ แม่น้ำปิง จังหวัดลำพูนและเชียงใหม่ กลองหลวงใช้ตีในงานบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นงานสมโภชพระธาตุ งานปอยหลวง ใช้แห่ครัวทานหรือไทยทาน และตีแข่งกัน ปัจจุบันนี้พัฒนาใหญ่ขึ้นครับ ใช้ตีแข่งกันเป็นส่วนใหญ่ เมื่อเห็นตราพระปรมาภิไธยย่อ ภปร. พี่น้องก็คงจะทราบกันดีครับว่าเป็นตราสัญลักษณ์ประจำในหลวงรัชกาลที่ 9 ตู้พระธรรมพระราชทานในหลวงรัชกาลที่ 9 ในงานพระบรมศพ พ.ศ. 2560 ตรงนี้ก็เป็นหีบพระธรรมพระราชทานที่ใช้ในงานพระราชพิธีพระศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ชมกันต่อไปครับ นี่คือเปิงมางหรือเปิงมางคอก เดิมเป็นเครื่องดนตรีของชาวมอญ ใช้ตีหยอกล้อกับตะโพนมอญ มีลักษณะเป็นกลองขนาดต่างๆ กันครับ เจ็ดลูก ผูกบริเวณราวชุดเดียวกัน เปิงมางคอกใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์มอญ ใช้ตีนำกลองชนะในกระบวนพยุหยาตรา หรือตีประโคมประจำพระบรมศพเป็นต้น คนที่ตีเปิงมางนำกลองชนะเรียกว่าจ่ากลอง เป็นวัตถุโบราณ ศิลปะโบราณที่สวยงามมากครับ ดูการประดับตกแต่ง ชมกันต่อไปครับท่านผู้ชมครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหำยนต์หรือหำมยนต์ คือแผ่นไม้แกะสลักที่มีขนาดเท่ากับความกว้างของขอบประตูหรือหน้าต่าง อยู่เหนือขอบประตูห้องนอนของเรือนล้านนา หำยนต์เป็นภาษาล้านนาครับ หำแปลว่าอัณฑะ หมายถึงสิ่งรวมพลังของบุรุษ ส่วนคำว่ายนต์น่าจะมาจากยันตระ หรือยันต์ในภาษาสันสกฤต อันหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องภัยอันตรายได้ โบราณวัตถุต่อไปครับพี่น้องครับ เป็นกลุ่มตู้พระธรรม หรือทางล้านนาเรียกว่าหีบธรรมครับ หมายถึงหีบหรือกล่องขนาดใหญ่ ใช้บรรจุคัมภีร์ฉบับใบลานประจำวัดต่างๆ ครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นหีบที่เก่าแก่มากครับ พี่น้องครับ เป็นวัตถุโบราณล้ำค่าทีเดียวครับ หีบพระธรรมหรือหีบธรรม ก็ยังใช้สืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันนี้ครับ วัดยังแถบล้านนาก็ยังใช้หีบธรรมนี่แหละครับ สำหรับบรรจุพระธรรม หีบธรรมก็ประกอบไปด้วย 3 ส่วนครับ คือตัวหีบ ส่วนฐานและฝาปิด นิยมใช้ไม้สักทำเพราะไม่เสียรูปทรง แกะสลักง่าย ยันต์บารมี 30 ทัศของพระครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา บริเวณตรงกลางห้องพิพิธภัณฑ์พระเมืองแก้ว ก็จะมีตู้กระจกที่ใส่พระพุทธรูปนะครับ ตลอดจนพระเครื่อง ลูกประคำและวัตถุมงคลต่างๆ เยอะแยะไปหมดครับ เลือกชมเอานะครับพี่น้องครับ บันไดแก้ว บันไดทอง บันไดเงิน เป็นเชิงเทียนที่มีลักษณะพิเศษของชาวไทลื้อ โดยทำตามพุทธประวัติ เมื่อครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาจากเทวโลก เทพยดาทั้งหลายเนรมิตบันไดแก้ว บันไดทอง บันไดเงินถวาย นี่เป็นที่มาของบันไดแก้ว บันไดทอง บันไดเงิน จุดสุดท้ายที่พาพี่น้องชมก็เป็นจุดที่อยู่ด้านหลังสุดของพิพิธภัณฑ์พระเมืองแก้วแห่งนี้นะครับ ก็เป็นที่สักการะบูชา มีพระพุทธรูปปางต่างๆ ให้พวกเราได้กราบไหว้บูชากันครับ พี่น้องครับ ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวชมยังบริเวณพิพิธภัณฑ์พระเมืองแก้วแห่งนี้ ก็อาจจะยังไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องถ้ามีโอกาสมากราบพระธาตุหริภุญชัยก็แวะมาชมมาศึกษาหาความรู้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง krupayon Channel ด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขกันทุกๆ คน สวัสดีครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่อง krupayon Channel ก็กดตรงรูปผมได้เลยตรงนี้นะครับ และจะดูคลิปอื่นก็กดเข้าไปชมทางด้านซ้ายด้านขวาได้เลยนะครับผม